ปองกะลองปองป๋าว ชิงกะลองปองเช้า อ้ำป๋าว เมื่อกี้อยู่ท่านี้ อยู่ท่านี้
แหมน้อยเดียว แหมน้อยเดียวจะออกมาแล้ว ขยับไปอีกลูกหนึ่ง
อีกลูกหนึ่ง ไม่ใช่ เออ นั่นแหละ
หนึ่ง สอง
สาม สีน้ำเงิน สอง สาม
โอ้โห
คนนี้อาจจะเหมือนจะเหมาะกับงานนี้ แต่
โอเค โอเค
สวัสดีครับทุกคน อยู่กับผมครูหนึ่งนะครับ วันนี้ครูหนึ่งพาทุกคนมาดูบรรยากาศนะ กิจกรรมอบรมค่ายพัฒนาภาวะผู้นำนะ คณะกรรมการนักเรียนนะครับ ซึ่งเป็นคณะกรรมการนักเรียนของ เอาง่ายๆ คือสภานักเรียนของปี 2565 นี้นะครับ แล้วก็มีคณะวิทยากรนะครับ จากรุ่นพี่ประธานนักเรียนรุ่นหลายๆ รุ่น แล้วก็คณะครู ครูหนึ่งก็เลยพาทุกคนมาดูบรรยากาศกิจกรรมนะครับ อบรมคณะกรรมการนักเรียนก่อนที่จะเข้าสู่การเปิดเทอมนะ ในปีการศึกษา 2565 นี้นะครับ แล้วก็วางแผนขั้นตอนต่างๆ ดำเนินงานต่างๆ คือสอนงานนั่นแหละ แล้วก็มีรุ่นพี่สภานักเรียนนะครับ ชุดปีที่แล้ว 64 นะครับ มาสอนงานด้วยนะครับ ก็กิจกรรมมีทั้งหมด 3 วันนะครับ 7 ถึง 9 พฤษภานะครับ 3 วันนะครับ หลังจากนั้นก็เป็นค่ายของนักเรียนชั้น ม.1 ม.4 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันนะครับนะ จะถ่ายบรรยากาศไปเลยนะครับ ทุกๆ วันเลยแล้วกัน วันละหนึ่งคลิปแล้วกันนะครับ ไปดูกันครับ
ก็เคยเด็ดลม ก็เคยเด็ดเล่น เด็ดเช้า เด็ดเย็น ถ้าหงาย ถ้าหงาย วนกลับมา ไม่ แต่อย่างนี้ดีนะ คือเวลาเล่นเกมนะ บอกแล้วทำไม่ได้ อย่านิ่ง แล้วพี่ๆ ก็แก่กันแล้ว ตาไม่ค่อยดี มองไกลๆ สบายผ่าน เอาใหม่ เอาใหม่ ตั้งสติ ตรงๆ กลางวันเธอนัดได้มากลางคืน มากลางคืน เธอนั้นได้นะ เอาพัฒนาขึ้น เมื่อกี้อยู่ท่านี้ นี่ท่านี้
ขาว ป๋าว ชิกะโหลงโป่งเฉา ป๋องกะหล่องป๋องป๋าว ชิกะโหลงโป่งเฉา อ้ำป๋าว
ยากเนาะ ข้อ 1 อ่านดังๆ ห้ามเล่นโทรศัพท์ระหว่างทำกิจกรรม ข้อ 2
ตรงต่อเวลา ห้ามเล่น
นี่
อันนั้นเนาะ อ่านว่าไดนะ ตี้ยึกๆ น่ะ
สาม
ต้องจอยทุกกิจกรรม
นอกจากที่อยู่ของพี่เจต ที่อยู่ ขยับเข้ามา ซ้าย ซ้ายเข้ามา นวด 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 อุ๊ย ขนคิงลุกเลย
ติดลบอยู่ ก็ติดลบอยู่ดีหรือเปล่า ก็เมื่อกี้ไง เมื่อกี้เอา 135 หารด้วย 0.8 เออ
ไม่เลื่อน
สู้ ไม่ได้ ฟาว อันนี้เหรียญเยน เอามา
เอาเหรียญเยน เอาเหรียญเยน
อันนี้เหรียญอะไร พี่
มันมีเหรียญ 10 เยอะไหม ไม่เยอะ ไม่เยอะ
มีอยู่ มีแบบ
สองเหรียญ สามเหรียญ กระเป๋าพี่มี
มีเท่าไหร่ ใช่ ใช่
ตังค์ในกระเป๋าพี่มีเท่าไหร่ก็มีแค่นั้นแหละน้อง
ใช่
40
อุ้ย
ไม่ใช่ละ
อุ๊ย เท่าไหร่อ่ะ
โอเค คืออะไรอ่ะ
ใช่ไหม
50
50 50 โอเค ได้ 1 บาทละ
แต่เราต้องได้ 78.5 นะ
ใช่ไง 30 จริงๆอ่ะ
30 40
ถ้าไม่เอาเหรียญ50 สตางค์พูดแล้วก็โอเค
เปลี่ยนมุมบ้างก็ได้
43 44ป่ะ
มุมนี้ก็มีนะมุมนี้ก็มีนะ
ตรงกลางก็มีนะ
คน
แล้วก็รอบนั้นก็มีนะ มีหมด
นั่น อันนี้ด้วยกันเอ๊ะตรงกลางแล้วจะไว้ตรงกลางใหญ่ เราอยู่ตรงกลางแล้วแหละ
คนเอา
สมบัติทั่วโลก ทำไมได้เหรียญ10กันเยอะจังวะคืออะไรนะ
54
หมดเวลา
หมดเวลาแล้ว
เออ
อุ้ย
ได้แค่ข้อเดียว
ได้ไหม เอาตังค์ด้วยได้ไหม
ไม่ได้
โอเคพร้อมเริ่ม ไปข้างหน้าเลยครับไปถอยมาถอยหลังมา หน้าตัก
เห็นไหมเร็วเห็นไหมเร็วจะออกมาแล้ว
ไปแล้วครับ
ขาลงด้านหลังมันปิดไม่ได้หนูโดนเอาเปรียบอ่ะ
ต้องจะหาวิธี ครับลูกแรกจะออกแล้วเร็วเร็ว ต้องหาวิธีอึดรูให้ได้เยอะกว่านี้ ใช้ทุกส่วนใช้ทุกส่วนของตัวเองในร่างกายอึดไว้ให้ได้มากที่สุด
กอดเลย
กอดไปเลย กอดไปเลย
เอาเร็ว
เก๋อะ
เอาเลยเอาเลยจะออกแล้วเมื่อกี้ หายไปหมดแล้วอ่ะลงอีกแล้วเร็วๆเมื่อกี้จะได้ลูกอีกแล้วอ่ะ
เมื่อฉันสู้ชีวิตและชีวิตสู้ฉันเก่า
ค่อยๆลูกค่อยๆเอาให้ได้เอาให้ลง
ทำน้อยเดียวจริง
เร็วๆต้องอุดให้ได้นะ
ต้องลุมหัวต้องลุม
ๆสู้ชีวิต
เร็วๆ
ยังบอกกันนะ
เร็วๆโอ้ขนาดไหนถ้าอุดให้ได้เยอะกว่านี้มันจะไม่รั่ว เห็นไหมมันได้แค่นี้แล้วใครลงไปอีก
ครูค่ะมันมีด้านหลังให้หนูตื่นไม่ได้
เอาต่อไป เดี๋ยวให้
เอาว่าสิเห็นไหม
เดี๋ยวให้มันถึง5 นาทีก่อน ว่า5 นาทีอาจจะได้กี่ลูกก่อนถ้าไม่ได้จะให้เพิ่มคนอุดหนึ่งอีกคนหนึ่ง โอเค เอาให้ถึง5 นาทีครับเพิ่งจะ2 นาทีกว่า ขอตันละ ต้องเอาหลายๆอัน
แม่ป้าขอมาแล้วที
ไปหาถังน้ำ
เอาเกิดวันนี้มา
ถังน้ำ
มันไม่อุดรูสักรูเลยมันมามันก็ออกหมด
เมื่อกี้เราเกือบได้แล้วเราเกือบได้แล้ว
เอาไปเล่นที่อื่นเขาได้เป็น10อันนี้ไม่ได้สักลูกโอ้ นั่นแหละ
เห็นไหม
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
โอ้ยจะกินต่อปาก
โอ้
10 วินาทีสุดท้าย
เข้าใจเข้าใจ โอ้ยมันได้ลูกเลย
โอเคครับหยุดครับไป ลุกขึ้น
โอ้โห
ต่อไปคือรถไฟฟ้ามาเธอเดินไปอยู่ทาง ขวามือนะครับผมครับโอเคไปอีกขาหนึ่ง โอเคโอเค มา หยุดไหม หยุดไหม เอาต่อเลยเอาต่อเลยเอาให้ได้เอาให้ได้ โอเคไหมเหลือเอา8 นาทีจะหยุดไหมจะหยุดก่อนไหมจะเปลี่ยนคนอุดไหม ไม่เปลี่ยนเนาะเริ่มต่อไปครับนาทีที่8ครับไปเลย2 นาทีสุดท้าย มาแล้วครับมาแล้ว ทำมาแล้วทีเขาก็บอกจะไม่ได้อะไรที่ ไหน มันเลิกกัน สุดท้ายครับนาทีสุดท้าย ได้ไหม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 เบาๆนะลูกเบาๆนะลูกระวังลื่น โอเค เอาใหม่เอาใหม่ดีเอาใหม่เต็มเต็ม ได้ไหมได้ไหมได้ยินเสียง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 ไหมได้
ตกแล้ว
พี่ต้องทำให้ได้
เอาดูท้ายขบวนด้วย
ดูเพื่อนด้วยนะครับ
อันนี้ของจริง โอเคแทง1 2 3 1 2 3แทงหัว
5
โอ้ย 8 9
2
โอเคพอแทง
5
6 7 8 9 เลย เอา
เอาเลย
ถอยหลังอีกถอยหลังอีก10 9
อย่าเพิ่ง
ระวังหัว
เนยตัวไหน
อันนี้เป็นเศษติด
โอ้ย
มันมีเศษมันติด
อยู่ขวามือเหรอ
แทงเลย
อันไหน
อันนั้นแหละอันนั้นแหละ
เนยอันไหน
อันนั้นแหละ อันนั้นแหละ
อันนี้เหรอ
อันสุดท้ายมือ
อันนี้
มันมั่วไม่ได้เห็นแทงเลย
อันนี้
ไม่ใช่นั่นไม่ใช่ อันนั้นไม่ใช่
ก็มาฟัง
อันนั้นไม่ใช่
ก็มาฝั่งขวานิดนึง
อันนั้นไม่ใช่อันนั้นเป็นสีน้ำเงิน อันนั้นเป็นสีน้ำเงิน
จับขึ้นมาแล้วก็แบบหันมาไม่ใช่ ขยับไปอีกลูกหนึ่ง
อีกลูกหนึ่ง
ไม่ใช่นั่นแหละ
ลูกนี้เหรอ
ไม่ใช่อันนี้สีเขียว
ใช่แล้ว
อันนี้สีเขียว
เอายังเอายัง
ระวังมือระวังมือ
ระวังก่อนระวังกับมือก่อนระวังก่อน
อันนี้สีเขียวนะแน่ใจเหรอ
ยกขึ้นมาดิ
อันนี้เหรอ
ใช่สีเขียว ระวังมือระวังมือระวังมือ
ระวังโอเค
หนึ่ง
สองสาม
สีน้ำเงินแตก
ไม่เชื่อ
อันนี้ใช่ไหม ในอันนี้ปะ
ใช่แล้วนั่นแหละ
นั่นแหละระวังระวังระวังมือมือจะโดนกระทุ้งสีน้ำเงินแตก
สองสาม
ไปหมดแล้วไปหมดแล้วอันนี้ก็สีชมพูอันนี้ก็สีน้ำเงิน
บัว
เฮ้ย โอเคทุกคน
เก่งมากเก่งมาก
ถอดถอดถอดนี่
ดูผลงานตัวเองครับถูกต้องไหมเนี่ย
ต้นไม้กิ่งไม้เยอะเหรอกิ่งไม้เยอะ
สุดยอด
เอารถไฟมาจอดที่เดิม ขับรถไฟมาจอดที่เดิม
ไม่อยู่แล้วเมื่อกี้เลยอะพยายามแบบ
กิ่งไม้
โอ้ยโดน
มัน วงกลมเนี่ยมันตีมาให้กว้างอยู่แล้ว ยากอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปคิดไม่ต้องไป fail ไม่แต่อย่าไป fail ส่วนสิ่งที่เกมนี้เนี่ยอยากมอบให้ก็คือ การเป็นเรื่องของการ put right man in right job นะครับก็คือเลือกคนให้ถูกงานนะครับ แล้วพอคนนี้อาจจะเหมือนจะเหมาะกับงานนี้แต่ สุดท้ายแล้วอาจจะไม่ได้ 100% นะครับหรือต้อง ตัวสูงตัวยาวถึงจะไปคีบมาได้อะไรอย่างเงี้ยเสมอไปนะครับเพราะว่าถ้ามันมีวิธีมากมายที่จะ adapt นะก็วิธีเปเนี่ยเป็นวิธีหนึ่งที่มีคนเขาทำขึ้นมาที่เคยเห็นเนี่ยแหละแล้วก็ปรากฏว่ามัน work นะ
เด็กมันตามหา
เริ่มที่ต่ำไหมเริ่มที่ต่ำก่อน
เดี๋ยวหนูบอกเปิดหอ
เอาละเอาเอา สักอันหนึ่ง
อันยิ้ม
สักอันหนึ่งเอา
เอาปิงปองมึงโยนออกมาเลย
เดี๋ยวเรา
โยนออกมานะ
เอาแตะแล้วออกแตะแล้วก็ออก เปลี่ยนคนดูไหมเปลี่ยนคนดูไหม
ทางแต่ว่าลองเปลี่ยนวิธีการเปลี่ยนคนนิดนึง
เปลี่ยนคนดูไหมเอาคนยาวหรือคนเบา
ลองก่อนไปทุกคนเราก็ไปทุกคน
ถ้ามันพลาดตรงเอวมันยากไหมเมื่อกี้ พลาดตรงไหนดีมันจะง่ายกว่า
เพราะเท้า ตีนก็อยู่นอก
ตีนไหม ขาไหม คอไหม
เริ่มจากข้างนอกไหม
ไม่คิดอ่ะ
เริ่มจากข้างนอกแล้วค่อยไต่ไปไหมแตะไปแล้ว
แตะไปแล้ว
เริ่มจากข้างนอกแล้วลงไปที่ผ้าก่อน ผ้าก่อน เอาแตะได้ไอ้คนนอกไอ้เหยียบวงเหยียบวงห้ามเหยียบ
เหยียบ
ถอยถอยถอย ต้องตึงเพื่อนเอาไปเริ่มที่นอกวงหน่อยๆค่อยๆขยับเข้ามา
มาอีกนิดนึง
พอแล้ว
เอาแล้วนะจะลงแล้วนะ
เกือบได้แล้วลองใหม่ลองใหม่
ลุกก่อน
ทำดีๆทำท่อดีๆระวังท่อโดน
เห็นไหมเห็นไหม
ไม่ได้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 
ชุบแป้งทอดเหรอไปหรือเปล่าผ้าสูงหรือเปล่าได้แล้วได้แล้วเห็นไหมเห็นไหม
เพื่อนช่วยกันดึงช่วยกันดึง
มาได้ทั้งหมดเลย ใส่ผ้าไว้ใส่ผ้าก็ได้
เอาใหม่เอาใหม่เลยเอาใหม่เลย
ตกไม่เป็นไรครับเราไม่นับแต่เราเก็บให้
มึงเอาแบบผ่านหัวแบบลอดผ่านหัวเลย
รอรับรอรับ เฮ้ยเอามาเลยเอาไปเลย
ไม่ได้นะไม่ได้นะ
เอาใส่ผ้าก็ได้ มึงพี่มึงแค่ได้ปะมึงตรงมันไอ้
โอเคโอเค
ใส่ชื่อเลย
ไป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 ไม่ต้องกลัวเด้อ
ดูความแข็งแรงของท่อนะครับถ้าท่องอเราต้อง save ตัวเองก่อนนะฮะแสดงว่าไม่ถูกต้องนะถ้าท่องอ
ท่องอหยุดนะครับท่องอคือท่อจะหักคือท่อจะหักนะครับ ไม่เห็นมีประโยชน์ของการมัดผ้าเลยครับ ผมไม่เห็นประโยชน์ของการมัดผ้าเลย
ดิงสู้เลยดิงสู้เลย ไม่เธออย่าอ้าขาถ้าอ้าขามันจะกวนเร็ว
ผ้ายังไม่ตึงเลยนะครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขึ้นมาก่อน
มันมีประโยชน์อย่าง
หันข้างหันข้าง
นี่
ขึ้นมาขึ้นมา
แสดงว่าวิธีนี้ไม่ work เราลองเปลี่ยนวิธีไหมต้องถามคุณก่อนนะฮะ
สัตว์บกสัตว์ปีกสัตว์น้ำ สัตว์น้ำราดหน้า สัตว์น้ำราดหน้า
เอาหนึ่งส้มตำ
มะนาวส้มตำมะนาว
ส้มตำดูไว้นะคะเพื่อนคนนี้เขากินมาดามกับส้มตำนะคะทุกคน
อย่างบางทีม รุ่นของพี่เอมันติดฝึกงาน ที่มาปีที่แล้วนะครับสตาฟปีนี้มาไม่ได้สักคนเลยติดฝึกงานกันหมดนะก็เลยเอาเท่าที่มีนะครับแล้วก็ตอนนี้ ความจริงมีเยอะกว่านี้แต่ว่าออกไปจากการธุรการงานตัวเองนะครับก็เดี๋ยวอาจจะมีเสริมถ้ามาทัน ทั้งพี่ประหลัดอ้นนะครับพี่อาร์ต
พี่อาร์ตพี่เจ
พี่เจ ครับเดี๋ยวถ้าเกิดมาเดี๋ยวพี่เชิญมาข้างหน้าด้วยนะครับ ออกมาให้เรา เพราะว่าเดี๋ยวอีกไม่กี่วันนี้เขาจะอยู่ในจ็อบสุดท้ายของวาระ คณะกรรมการแล้ว ต้องลาลับไปแล้ว
แต่ที่จริงเขามีประสบการณ์นะเพราะว่าเป็นรุ่นแรกที่เขาเจอโควิด เรา
ก็คือแต่กิจกรรมนั้นก็ลุล่วงไป แต่ผลตอบรับก็คือมีน้องบางคนก็มีพี่ที่ดีพี่ก็คุยกับน้อง แต่อย่างกรณีพี่ตามหาน้องรหัสพี่ไม่เจอเลย น้องไม่ตอบแชทน้องไม่ตอบข้อความน้องไม่อ่านพี่ด้วยซ้ำ ทำให้เราแบบขาดตรงนี้ไปแต่พี่เข้าใจว่าแบบพี่ก็ถามเพื่อนน้องว่าแบบน้องเขาเป็นคนยังไงก็คือน้องเขาเป็นคนค่อนข้างเก็บตัว ก็เลยติดต่อไม่ได้แล้วบวกกับน้องไม่ได้ฉีดวัคซีนแม่น้องก็เลยไม่ให้เข้าโรงเรียน
พี่ชื่อพี่อาร์ตนะครับอยู่รุ่น 14 ฟ้าสวรรค์นะครับ เดี๋ยวพี่จะมาเป็น เจ้าภาพจัดงานเนาะในวันที่
หาเสียงเลย
ยังไงก็ขอความร่วมมือน้องๆช่วยกันด้วยเนาะครับมาช่วยพี่ด้วยเนาะ พี่เป็นคณะกรรมการมา ก่อนพี่พนัน1 ปีพี่จำไม่ได้กี่ปี
ผมก็พี่อ้นเนาะชัดชัยอภินันทไทยนะครับ รุ่น 14 ท่าสวรรค์นะครับผมก็ตอนนี้ก็เป็นปลัดอำเภอเนาะ ปฏิบัติหน้าที่อยู่เป็นเลขารองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนะครับอยู่ที่ศาลากลางนะครับน้องๆคนไหนไปเที่ยวก็เอาไว้หาที่ได้เนาะ
ที่ศาลากลางเลยนะ
ดีเนาะ น้องก็ต้องดีไซน์ละถูกไหมงานวันพ่อ มันต้องมีอะไรบ้าง ตั้งแต่สถานที่กำหนดการคำกล่าวรายงานเชิญใครบ้างนู่นนี่นั่นเหมือนกันครับน้องๆเหมือนตอนนี้แหละน้องๆจะไปทำปรับสภาพน้องๆก็ต้องเริ่มจากตรงจุดนี้นะครับ พี่ไม่ได้เป็นคณะกรรมการนักเรียนเนี่ยพี่ไม่ได้เป็น ฝ่ายนันทนาการครับพี่เป็นฝ่ายปกครอง นะฮะแต่ว่า